เห็นมีโบรชัวร์มีตัวการ์ดเมนูและแล้วก็ที่สำคัญคือผ้าน่ารักมาก อันนี้คือมันเป็นมีที่มายังไงแล้วก็งานดีไซน์เหล่านี้ค่ะมันคืออะไรคะพี่ต้าเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมเอ่ย
ค่ะ ก็ลายพวกนี้ค่ะ มันก็เป็นลายที่เล่าเรื่องบางลำพูนะคะ ผ่านเรื่องของต้นลำพูนั่นเองค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นทีมนะคะ ที่ทางศิลปากร พอช่างนะคะ แล้วก็พระนครเหนือมาช่วยกัน ก็เป็นงานที่ต้องเรียกว่าสร้างกระบวนการการมีส่วนร่วมของนักศึกษานะคะ จากงานที่เขาอยากจะมาทำให้บางลำพู โดยเราก็บอกว่า เอ้ย เราอยากได้เรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของต้นลำพู
ค่ะ
เขาก็เลยออกมาเป็นงานกราฟิกแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาดีไซน์เป็นชิ้นงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผ้ารองจานนะคะ หรือว่าจะเป็นเบาะ เบาะที่นั่งข้างหลังนี้ด้วยค่ะ
โอ้
ก็จะเป็นลายกราฟิกที่เป็นลายต่างๆ ลวดลายต่างๆ
อืมและอันนี้คือแอบเห็นแล้วแหละแอบเปิดว่าเป็นการ์ดเมนูใช่ไหมคะและข้างในมีเนื้อหาแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆอยากจะให้พี่ต้าเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ก็สิ่งที่เราทำเนี่ยค่ะ เราเรียกว่าบางลำพู Food กู๊ด Taste เนาะ เพื่อให้รู้สึกว่าอาหารบางลำพูเนี่ยมัน มันมีคุณค่า มันมีเรื่องเล่า แล้วก็มีเรื่องราว ซึ่งอาหารบางลำพูอ่ะมันไม่ได้กินแค่เพียงอร่อยเท่านั้น แต่ทุกๆจาน ทุกๆเรื่องราว หรือว่าทุกๆร้านค้านั้นน่ะ มันมี story อะไรบางอย่างที่บ่งบอกถึงวิถีชีวิตของแต่ละชุมชน หรือแม้แต่เรื่องราวของอาหารเองก็ตาม มันก็เลยเปิดเกิดโปรเจกต์อะค่ะ ที่เราได้รับการสนับสนุนจาก NIA นะคะ ในการให้เกิดเป็นการสร้างประสบการณ์ใหม่ในการรับประทานอาหาร
ค่ะ
บางลำพูผ่านแสงสีเสียงและเรื่องเล่าต่างๆเกิดขึ้น โดยแต่ละเมนูอะค่ะ มันก็จะถูกคัดสรรออกมาว่า เอ๊ะ เราจะเลือกเมนูไหนล่ะที่จะมาเล่าเรื่องของบางลำพูเกิดขึ้น
ค่ะ
แล้วสิ่งที่สำคัญนั้นเนี่ย แต่ละร้านค้าเขาก็จะถูกมานำเสนอในมิติต่างๆอะค่ะ แล้วเราก็นำมาออกแบบร่วมกับดีไซเนอร์ ร่วมกับนักออกแบบต่างๆที่มาช่วยอะค่ะ
โอ้ไม่ใช่แค่วัสดุวัตถุดิบที่เราเห็นตรงนี้นะคะยังจะมีแบบเมนูรังสรรค์เมนูต่างๆอาหารต่างๆที่ได้ทานกันด้วย
คือต้องบอกอย่างนี้ เราอะทำเรื่องการจัดการการท่องเที่ยว
ค่ะ
โดยใช้ทุนทางวัฒนธรรม ใช้ประวัติศาสตร์ของบางลำพูอะทำมานานแล้วนะคะ แต่ทีเนี้ยเราก็คิดว่าอาหารน่ะมันเป็นส่วนหนึ่งที่คนมาบางลำพูต้องทานนะคะ เราก็เลยคิดว่าเฮ้ย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาทำเรื่องของอาหารในการเล่าเรื่องบางลำพูดีกว่า
ค่ะ
เราก็เกิดทำอย่างเงี้ยมาประมาณสักสามปีที่แล้ว แต่ว่ามันถูกค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆ
อ๋อ ค่ะ
จากอาหารที่ก็แค่เอาอาหารมามาวางใส่จานใส่กล่องปกติ จนค่อยๆพัฒนามาออกแบบมีดีไซน์มากขึ้น จนโปรเจกต์เนี้ยค่ะเราไป pitching โดยได้รับการสนับสนุนจาก
ค่ะ
NIA นะคะ
อืม
โดยไป pitching ในการสร้างประสบการณ์ใหม่ผ่านแสงสีเสียงและเรื่องเล่าของบางลำพูผ่านอาหารเหล่านี้โดยใช้องค์ประกอบหลายๆอย่างที่เป็นศิลปะต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็มีนักออกแบบอาหารมีเชฟต่างๆนะคะมาช่วยแต่ช่วยแค่นั้นไม่พอเนี่ยเรานำวัตถุดิบจากของในชุมชนค่ะจากร้านค้าสตรีทฟู้ดต่างๆโจทย์ของเราคือเราพยายามจะไม่ได้ทำอาหารใหม่เราต้องการยกระดับอาหารที่มีอยู่ในย่านบางลำพูที่คนมาแล้วต้องทานนำมาออกแบบและเล่าเรื่องเหล่านี้
สำหรับนวัตกรรมนี้พี่ต้ามองว่ามีส่วนช่วยภาคสังคมเอ่ยภาคเศรษฐกิจเอ่ยภาคชุมชนและก็สิ่งแวดล้อมด้านไหนบ้างคะ
ต้องบอกอย่างนี้ว่าอาหารน่ะเนาะมันก็เป็นเรื่องของเศรษฐกิจอยู่แล้ว
ค่ะ
สิ่งที่เราทำเนี่ยเราก็ไปซื้อมาจากร้านค้าสตรีทฟู้ดร้านค้าต่างๆในย่านบางลำพูดังนั้นเขาก็ได้รายได้จากตรงนี้
อืม
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยการที่เรามาจัดแบบนี้คนก็อยากไปทานต่อดังนั้นน้องๆก็มีทำ Google Map ด้วยและเขาก็สามารถไปตามต่อไปซื้อต่อได้ดังนั้นแต่ละร้านค้าก็จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นไม่ใช่เพียงแค่นั้นก็จะมีสื่อมวลชนมาตามต่อเขาก็ไปถ่ายทำกับร้านค้าเหล่านั้นเขาก็ได้ในเชิง
ค่ะ อืม ค่ะ
พี อาร์ ได้คนรู้จักมากขึ้นแล้วก็เกิดการขายได้ต่อไป
ค่ะ
ขณะเดียวกันในเรื่องของภาคสังคมเนี่ยคือบางลำพูมันพูดถึงมันก็เป็นย่านเมืองเก่าแล้วอะเวลามาถึงอาหารน่ะมันก็เป็นตัวบ่งบอกหลายครั้งที่เรามีการทำ research เกิดขึ้นเราถามว่าบาบางลำพูนึกถึงอะไรคำตอบแรกเลยอ่ะถ้าเกิดถามอ่ะใช่
สตรีทฟู้ด ใช่ไหมคะ
บางคนบอกว่านึกถึงคำดับแรกเลยนึกถึงอาหารบางลำพู
ค่ะ
นึกถึงชุดนักเรียนนึกถึงสถานบันเทิงซึ่งทั้งหมดมันคือเสน่ห์บางลำพูนั่นแหละแล้วแต่มิติที่ใครอยากจะมาอะไรในบางลำพูก็ตามมันไม่ใช่แค่เพียงแค่มาเที่ยวแต่มันได้มารู้
อา
story เพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่กรุงนโกสินทร์เป็นพื้นที่ที่สำคัญนะ
ใช
และนอกเหนือ่ไปกว่านั้นอย่างเช่นอะถ้าทานข้าวแช่ข้าวแช่นะดูพลาสติกนะไหนจะถุงหิ้ว
อืม
ไหนจะกล่องพลาสติกที่มีฝาปิดใส่สี่ช่องของเครื่องเคียง
ก็จริง
ไหนจะมีถุงใส่ข้าวไหนจะมีขวดพลาสติกใส่ตัวน้ำใช่พ
ใช่ค่ะ ใส่น้ำอา
ลาสติกเท่าไหร่แล้วแต่เราก็จัดการอย่างนี้
ค่ะ
เราก็จะมี Tupperware ที่ถูกใช้ซ้ำได้ก็นำไปให้กับร้านแล้วบอกร้านเขาว่าอย่าลืมนะคะให้ใส่
อืม
Tupperware ส่งกลับมาให้เราดังนั้นคือเราปฏิเสธเรื่องของถุงพลาสติกได้ด้วยขณะเดียวกันหลังบ้านหลังครัวก็จะลดขั้นตอนในการมานั่งแกะถุงมานั่งแกะเอ่อหนังสติ๊กต่างๆเหล่านี้ได้อีกคือมันก็ทำให้การจัดการและมีเวลามากขึ้นตอนแรกเราก็ไม่คิดแต่มันเกิดในเชิงของกระบวนการมันเกิดขึ้นมาเองแล้วมันสามารถตอบโจทย์เรื่องพวกนี้ได้ค่ะ
อืม ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ แม่จ๋าและเห็นมีน้องๆไกด์ตัวน้อยตัวน้อยจากของบางลำพูเนี่ยของย่านชุมชนของเราอะค่ะมาหาแม่
จะมีตัวแทนของไกด์บางลำพูมาคุย
คัดสรรอ่า
มาร่วมปรึกษา ว่าเออจะเข้าร่วมไหมเพราะว่าเราก็เป็นของดีของชุมชนเนาะ
ค่ะ
เราก็บอกได้สิคือเราก็ให้ความร่วมมือกับน้องๆเขาคือว่าน้องอยากจะให้ทำอะไรเราก็โอเคได้หมดเลย
ของดีบางลำพูของเรากับข้าวแช่ของเราเนี่ยนะคะ แม่มองว่าช่วยเศรษฐกิจหรือว่าช่วยสังคมของชุมชนเรายังไงดีคะ
หนึ่งอันดับแรกส่งเสริม เป็นจุดไฮไลท์ให้คนมา มาบางลำพูย้อนยุคว่าสมัยก่อนอ่ะอายกตัวอย่างนะคะข้าวแช่หนึ่งข้าวตังหน้าตั้งเมี่ยงลาวอย่างเงี้ยอะไรที่ของหายากโบราณโบราณซึ่งที่อื่นอาจจะไม่มีแต่บางลำพูอ่ะมี
สตรีทฟู้ดของดีประเทศไทยของเรา
ค่ะ
อ่าข้าวแช่ของเราก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นเดียวกัน พี่ต้าจ๋าสำหรับโครงการบางลำพู Food Good Taste ของเราเนี่ยเราก็มีโครงการแบบนี้เราก็ต้องใช้เงินใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องได้รับการสนับสนุน
ก็ต้องบอกว่า เป็นบุคคลสำคัญเลยเนาะหน่วยงานหลักๆเลยที่มาสนับสนุนทำให้เกิดโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นตอนแรกๆเราก็งงว่าเอ๊ะคำว่านวัตกรรมคืออะไรอ๋อเราเพิ่ง
อ๋อ
get เพิ่งเข้าใจดังนั้นเราก็เลยมีโอกาสได้ไป pitching นะคะสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะคะ
ค่ะ
NIA เลยทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าอาหารเนี่ยมันสามารถเป็นนวัตกรรมในการสร้างสรรค์ชุมชนได้อย่างไร NIA ก็เลยสนับสนุนดังนั้นงบประมาณที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็จะเป็นงบประมาณในเชิงของการออกแบบกระบวนการในการสร้างงานออกแบบเหล่านี้เกิดมาทำให้เกิดแสงสีเสียงเรื่องเล่าในย่านบางลำพูเกิดขึ้นค่ะก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะ NIA ค่ะ
พี่ตาคะถ้าเกิดว่ามีคนสนใจอยากจะมาลองมื้ออาหารกับบางลำพู Food Good Taste ของเราสามารถจองได้ช่องทางไหนคะ
ค่ะติดต่อนะคะทั้ง Facebook ไอ จี YouTube แล้วก็ TikTok นะคะ search คำว่าเสน่ห์บางลำพูสะกดภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะรับรองว่าคุณจะได้ท่องเที่ยวในย่านบางลำพูหลากหลายเรื่องราวเลยทีเดียวนะคะอย่าลืมนะคะฝากด้วยค่ะเสน่ห์บางลำพูและถ้าเกิดอยากมาที่ศูนย์เรียนรู้นะคะก็สามารถ search นะคะมาที่ศูนย์เรียนรู้เสน่ห์บางลำพูได้เลยอยู่หลังวัดตรีทศเทพค่ะ